สวัสดีครับท่านผู้ชม กว่าหลายทศวรรษที่มนุษยชาติเฝ้าถามตัวเองมาตลอดว่า เราอยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้หรือไม่ และวันนี้คำถามที่อยู่คู่กับมวลมนุษย์มาอย่างยาวนาน อาจกำลังจะได้คำตอบที่ชัดเจนขึ้นมาแล้วครับ นี่คือภาพที่สร้างความตื่นเต้นไปทั่วโลก ภาพจากยานสำรวจ Perseverance ขององค์การ nasa ที่เผยให้เห็นหินรูปร่างแปลกตา ที่นักวิทยาศาสตร์หลายคน เชื่อว่าอาจเป็นสัญญาณของสิ่งมีชีวิตโบราณที่เคยอาศัยอยู่บนดาวอังคารครับ การค้นพบที่เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์โลกนี้ เกิดขึ้นที่หลุมอุกกาบาตเยซีโร ซึ่งในอดีตเมื่อหลายพันล้านปีมาแล้ว เคยเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ ที่มีแม่น้ำไหลมาบรรจบกัน และนักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่า มันคือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่จะเจริญเติบโตได้ครับ แต่ความจริงที่นาซาเองก็ย้ำมาโดยตลอดคือ สิ่งที่ถูกนำเสนอในคลิปนี้ มันยังไม่ใช่หลักฐานที่ยืนยันได้อย่างแน่นอนว่า คือสิ่งมีชีวิตโบราณครับ เพราะตามหลักการทางวิทยาศาสตร์แล้ว นี่คือสิ่งที่เรียกว่า potential biosignature หรือสัญญาณบ่งชี้ที่อาจมีที่มาจากสิ่งมีชีวิตครับ การวิเคราะห์ที่เผยแพร่ในวารสารเนเจอร์ได้ระบุว่า สิ่งที่ยาน Perseverance พบในหินที่มีลักษณะคล้ายลายดาวจุดนั้น ประกอบด้วยแร่ธาตุและสารอินทรีย์บางชนิด ซึ่งบนโลกของเรานั้น แร่ธาตุเหล่านี้มักจะถูกผลิตขึ้นมาจากการเผาผลาญของจุลินทรีย์ครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ ลักษณะทางเคมีในหินก้อนนี้ คล้ายกับร่องรอยที่สิ่งมีชีวิตเคยทิ้งไว้บนโลกของเรานั่นเองครับ แต่ทีมนักวิทยาศาสตร์ก็ย้ำชัดเจนนะครับว่า การเกิดแร่ธาตุและสารประกอบเหล่านี้ก็อาจเกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยาที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตได้เช่นกันครับ ดังนั้น แม้ว่านี่จะเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมา แต่ก็ยังไม่ใช่บทสรุปสุดท้ายครับ เพื่อไขปริศนาให้สิ้นสงสัย นาซาจึงต้องนำตัวอย่างหินที่มีค่าก้อนนี้ กลับมาวิเคราะห์อย่างละเอียดด้วยเครื่องมืออันซับซ้อนบนโลกครับ ซึ่งนั่นคือภารกิจที่กำลังดำเนินไปในขณะนี้ครับ แม้จะยังไม่มีการฟันธงว่านี่คือหลักฐานของชีวิตจริงหรือไม่ แต่การค้นพบนี้ก็ยังคงมีความสำคัญอย่างมหาศาลครับ เพราะมันทำให้เราเริ่มเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นว่า ในอดีตอันแสนยาวนาน ดาวอังคารเคยเป็นสถานที่ที่น่าจะเอื้อต่อการมีชีวิตได้จริง และนั่นก็ถือเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดในการตามหาเพื่อนร่วมจักรวาลของเราครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ กดติดตามแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยครับ
And a year ago, we found a sample, and it was, again, we're exploring in places where there were rivers and where there were lakes, and much as on Earth, we think that that's where we'd see signs of ancient life on Mars.
And so a year ago, we thought we found what we believe to be signs of microbial life on the Mars surface. And so we put it out to our scientific friends to pressure test it, to analyze it, and go, did we get this right? Do we think this is signs of ancient life on Mars? And after a year of review, they've come back and they said, listen, we can't find another explanation. So this very well could be the clearest sign of life that we've ever found on Mars, which is incredibly exciting.
And today we are really showing you how we are kind of one step closer to answering humanity's one of their most profound questions, and that is, are we truly alone in the universe? So if I could have the first image, please, that would be great. So last July, as Secretary Duffy eloquently described, NASA's Perseverance rover found a leopard-spotted rock at Mars. And scientists immediately knew it was interesting. We hadn't seen anything like that before on Mars. And we talked about it last summer. The moment we found it, we put out the images for everybody to see and everybody to share in the joy of NASA science. And today we're really here celebrating that incredible hard work of the science team as they literally tried to prove it wasn't interesting. Maybe it's just something <laughs> else. Maybe it's not the key result that we've been waiting for. And so they've done the analysis on these leopard spots, and we think they are potentially made by some sort of ancient